นายอาทิตย์ มติธรรม ผู้เข้ารับการสรรหาปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
นะครับเป็นโรงงานแปรรูป สละเป็นสละ ลอยแก้วเป็นน้ำสละเป็นสละแช่อิ่ม ของสวนเราครับ เราจดเป็นวิสาหกิจชุมชน ให้ลูกและก็ชาวบ้านนะครับที่มีสวนสละ มาร่วมถือหุ้น เรารับซื้อสละจากสมาชิก ในราคาประกันมาเข้าโรงงานเราครับ ให้ไปดูงานได้เลยครับ
นายอาทิตย์ มติธรรม จากอำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกษตรกรวัย หกสิบสี่ ปี อาชีพเกษตรกรรม และเป็นเจ้าของสวนสละอาทิตย์ มีพื้นที่ปลูกสละที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ และยังเป็นประธานกรรมการวิสาหกิจชุมชน ผลิตและแปรรูปสละอาทิตย์ โดยมีประสบการณ์การทำงานเกษตร ยี่สิบห้า ปี โดยเน้นการดำเนินงานสวนเกษตร การแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และการทำธุรกิจเกษตรแบบผสมผสาน พัฒนาสละพันธุ์ใหม่ โดยใช้ระกำ ซึ่งเป็นไม้ผลประจำถิ่นของภาคใต้ ที่มีจุดเด่นด้านรสชาติหอมหวาน แต่มีเนื้อน้อย เป็นพ่อพันธุ์ผสมกับแม่พันธุ์สละเนินวง ได้พันธุ์ใหม่คือ สละพันธุ์อ้อร้อ ที่มีจุดเด่นในเรื่องรสชาติหวานหอม ของกลิ่นระกำ เนื้อเยอะแบบสละเนินวง ให้ผลผลิตดกและผสมติดลูกง่าย ใช้เวลาเพียง แปด เดือน และมีการขยายผลนำไปปลูกในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พัทลุง และชุมพร ผลงานของนายอาทิตย์ยังขยายผลในการช่วยแก้ไขปัญหาให้เกษตรกร อาทิ การผสมเกสรสละด้วยคน แล้วทำเครื่องหมายการบันทึกผลการผลิต ทำให้ผลิตสละที่มีคุณภาพยิ่งขึ้น และสามารถจำหน่ายได้ราคาด้วยประสบการณ์การทำงานด้านการเกษตรอย่างยาวนาน ทำให้นายอาทิตย์ได้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืชของสภาเกษตรกร จังหวัดสุราษฎร์ธานี คณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อีกทั้งได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาการใช้วิชาการเกษตรที่เหมาะสม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รางวัลมาตรฐานการท่องเที่ยวเชิงเกษตร จากกรมการท่องเที่ยว
ที่นี่นะครับ เรามีลูกน้องที่ต้องรับผิดชอบเป็นทั้งคนงานสวนและก็ฝ่ายขายฝ่ายขนส่งนะครับ สามสิบสี่ชีวิต ฉะนั้นเราก็มีรายได้ เดือนหนึ่งก็ เป็นล้านนะครับ ที่สำคัญที่สุดเราไม่ได้ทำสลัดสดอย่างเดียวนะครับ เรามีกาแฟ ย่อยกาแฟ เราทำการท่องเที่ยว เราทำแปรรูปสลัดลอยแก้วเราทำไข่เค็มนะครับ เราแตกแบรนด์เป็นอ้อโรความ เป็นอังเปานะครับ ทุกตัวจะมี จี เอ พี เป็นตัวกำกับ โรงงานก็ได้ อย. ได้อาลาน ควบคุม ในภาคใต้โรงงานแปรรูปสละที่ได้ที่ที่มีมาตรฐานครบถ้วนมีที่นี่ที่เดียว เน้นการสร้างคน เน้นการสร้างงานเน้นการกระจายรายได้สู่ชุมชน และที่สำคัญที่สุด เราถือว่า คนที่มาเที่ยวสวนเราคือบุคคลสำคัญทั้งหมด จะต้องให้ความสำคัญเท่ากัน และก็ให้เขาได้รับความประทับใจจากสวนเรากลับไปนอกจากความรู้ครับ